อัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องเงินครอบครัวอุปถัมภ์ผู้สูงอายุ สองพัน ถึง สามพัน บาทนะครับ ท่านวราวุธศิลปอาชารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ หรือพม.เนี่ยท่านได้เปิดเผยข้อมูลผ่านสื่อมวลชนนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเงินครอบครัวอุปถัมภ์มีอยู่ สองสาม ประเด็นหลักๆนะครับประเด็นแรกก็คือทางกระทรวงพม.โดยกรมกิจการผู้สูงอายุเขาจะเปิดรับคำขอรับสิทธิ์เงินครอบครัวอุปถัมภ์สำหรับการช่วยเหลือผู้ดูแลผู้สูงอายุจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกเจ็ด นี้นะครับท่านก็สามารถยื่นขอรับสิทธิ์ได้ที่หน่วยงานของกระทรวงพม.ทุกจังหวัดทั่วประเทศนี่คือประเด็นแรกนะครับประเด็นที่สองท่านเน้นย้ำมาว่าทุกคำขอสิทธิ์ที่ได้รับเข้ามาเนี่ยจะต้องนำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการพิจารณาก่อนนะครับเพราะว่าในสัดส่วนงบประมาณปี หกเจ็ด เนี่ยทางพม.ได้รับเงินสนับสนุนมาเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวเท่านั้นนะครับทำให้ไม่สามารถครอบคลุมผู้สูงอายุทุกท่านที่ต้องการความช่วยเหลือได้แต่ในปี หกแปด ทางพม.จะประสานกับสำนักงบประมาณเพื่อของงบเพิ่มนะครับและประเด็นที่สามก็คือเงื่อนไขที่จะได้รับเงินครอบครัวอุปถัมภ์จะต้องเป็นการดูแลผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนหรืออยู่เพียงลำพังถูกทอดทิ้ง หรือว่ากรณีครอบครัวของผู้ที่จะรับดูแลผู้สูงอายุเนี่ยมีบุตรมีญาติที่ไม่มีรายได้หรือว่าจำเป็นจะต้องออกจากงานทำให้สูญเสียรายได้ท่านก็จะมีสิทธิ์ที่จะขอรับเงินสนับสนุนครอบครัวละ สองพัน บาทหรือหากว่าเป็นในกรณีที่มีความจำเป็นนะครับก็จะได้รับเงินถึง สามพัน บาทสรุปเงินครอบครัวอุปถัมภ์ สองพัน ถึง สามพัน บาทไม่ใช่ว่าจะได้ทุกครอบครัวที่ขอไปเพราะว่าทางปีนี้กระทรวงพม.ได้รับงบประมาณจำกัดสำหรับการดูแลผู้สูงอายุเพียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ครอบครัวต้องไปลุ้นกันต่อในปีงบ หกแปด นะครับส่วนกรณีที่ครอบครัวไหนที่ได้แล้วท่านจะได้รับทุกเดือนและไม่ใช่ว่าได้รับครั้งเดียวจบในปีงบประมาณถัดไปท่านก็จะยังได้สิทธิ์นั้นอยู่ด้วยนะครับซึ่งทางกระทรวงพม.ก็จะเพิ่มอัตราจำนวนครอบครัวที่ได้รับสิทธิ์เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับหากว่าได้รับงบประมาณเพิ่มเติมครับ